ใช้ชีวิตกับฝรั่งมาหลายปี ฝรั่งป่วยหนักกลับไปรักษาตัวจะทำอย่างไรดี เพื่อตามไป ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตกับฝรั่งวัยเกษียณก็หลายปีอยู่ ดูแลกันอะไรกันที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนน้องเขาอยู่กับฝรั่งคนนี้โดยที่ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้เป็นไรก็คือว่าไปอาศัยอยู่กับเขาแล้วเขาก็จ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือนทุกเดือนค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเขารับผิดชอบหมด ตอนนี้ฝรั่งป่วยหนักแล้วฝรั่งต้องกลับไปรักษาตัวที่ประเทศของตัวเอง ก็บ้านก็ต้องยกเลิกที่ว่าเช่าก็เช่าไม่ได้แล้วก็คือน้องเขาตอนนี้เคว้งน้องเขาบอกว่าพี่หนูอยากไปดูแลเขาที่ต่างประเทศ ตอนนี้ได้รับข่าวสารจากเพื่อนเขาว่าเขาอะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาการแย่ หนูอยากไปดูแลเขาหนูจะทำอย่างไร หนูจะทำอย่างไรล่ะคะหนูเป็นแค่คนดูแลเขาตอนที่อยู่ประเทศไทย ก็เหมือนลูกจ้างคนหนึ่งอะเขาจ่ายเงินเดือนหนูหนูไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยหนูไม่ได้เป็นเมียเขา แล้วหนูก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเป็นแค่ลูกจ้างคนหนึ่งที่ว่าบริการทุกอย่างก็ดูแลคือน้องบอกว่าใช้ชีวิตเหมือนชีวิตคู่ทั่วไปแต่สำหรับฝรั่งเขาไม่ได้เรียกชีวิตคู่นะแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเพื่อน เป็นเพื่อนกัน คือเพื่อนสำหรับฝรั่งนี่ได้ทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันกินด้วยกันอะไรด้วยกันเป็นฝรั่งเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่อยู่ดูแลกันนี่ก็คือเป็นเพื่อนกันเฉยๆไม่ได้มีความรักผูกพันถึงขนาดว่าเป็นครอบครัวกัน แบบนี้เลยก็มีฉะนั้นหนูบอกว่าหนูอยากจะไปดูแลเขาที่ต่างประเทศเพราะเขาป่วยอยู่โรงพยาบาลหนูจะไปด้วยวีซ่าอะไรล่ะคะลูกฝรั่งคนนี้เขาป่วยน้องก็บอกเองว่า เขาแค่รอวันที่จะจากไปเท่านั้นเองหนูอยากไปดูแลเขาหนูรักเขามากหนูไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะคะลูกพี่เข้าใจหนูว่าหนูอยากไปแต่หนูจะไปในฐานะอะไรแล้วหนูจะไปอยู่ตรงไหน ถ้าหนูบินสมมุติหนูไปได้ หนูจะไปอยู่ตรงไหน ฝรั่งเขาอยู่โรงพยาบาลเขาไม่มีบ้านแล้วตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคือ เขากลับไปถึงประเทศเขาปุ๊บเขาเข้าโรงพยาบาลเลย เขายังไม่ได้มีห้องเช่าหรืออะไรเลยเนี่ยแล้วหนูคิดว่าหนูแค่ได้รับข่าวสารจากเพื่อนเขา เขียนไปถามเพื่อนเขาว่าเขาเป็นยังไงมั่งอะไรก็เท่านั้นเองแล้วหนูคิดว่าหนูจะไปเยี่ยมเขาไปเยี่ยมยังไงหนูมันไม่ใช่ฝรั่งไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะคะลูกไม่ได้อยู่ ภูเก็ตนะคะลูกที่ว่าจะได้ไปเยี่ยมได้นั่งรถเมล์รถไฟอะไรไปได้อันนี้ไม่ใช่ค่ะลูกเขาอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ประเทศของเขาการเดินทางเข้าประเทศเขาเนี่ยเราต้องใช้วีซ่า เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลย เราจะไปหาเขาในฐานะอะไร ใครจะรับรองวีซ่าเราหนูไม่ต้องคิดหรอกว่าหนูจะไปดูแลเขา อยากจะดูแลเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะจากไป หนูไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแล ชีวิตของฝรั่งเนี่ยกับการที่เขาไปอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาอยากหาคนที่มาดูแลเขาที่อยู่ประเทศไทยเท่านั้นในขณะที่เขาอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาอยากมีคนดูแลบริการเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จ่ายเงินเดือนให้หนูไปถามว่าความผูกพันกับเขากับหนูมีไหมถ้าเขามีความผูกพันกับหนูมากเขาแต่งงานกับหนูไปแล้วค่ะ นี่หนูไม่เคยไปบ้านเขาเลยใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่ประเทศไทยเท่านั้นแล้วหนูคิดว่าหนูคือเมียหนูไม่ใช่เมียค่ะลูกหนูไม่ใช่เมียหนูจะไปดูแลเขาอยากจะทำวีซ่าไปเยี่ยมเยียนเขาไปหาเขาไปดูแลเขาในฐานะเมียไม่ใช่ค่ะหนูไม่ใช่เมียค่ะลูกหนูจะเข้าใจผิดการที่หนูอยู่กับเขา5ปีอยู่5ปี6ปีหรืออยู่10ปีต่อให้อยู่50ปี ถ้าไม่ได้แต่งงานก็ไม่ใช่เมียจ้ะ เพราะว่า หนูจะไปเอาหลักฐานว่าหนูอยู่ พี่หนูมีหลักฐานนะว่าหนูใช้ชีวิตอยู่กับเขานาน อันเนี้ยหนูจะเป็นหลักฐานได้ไหมว่าหนูเป็นเมียเขา หลักฐานอันเนี้ยมันไม่ได้หรอกลูก จริง ๆ แล้วอะ หลักฐานของฝรั่งที่ว่าเป็นเมียก็คือการจดทะเบียนสมรสเท่านั้นเอง และจดทะเบียนสมมุติว่าเขาจดทะเบียนกับหนูที่ไทยที่ประเทศไทย แต่เขาไม่ได้แจ้งสถานะที่สถานทูตเขาหรือว่าไม่ได้แจ้งสถานะทางบ้านเขา มันก็ไม่ได้จดนะ หนูก็เป็นเมียเขาเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่าที่บ้านเขามันไม่ใช่ ถ้าบ้านเขายังอยู่ในสถานะโสดอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะเป็นเมียเขาได้ ถึงมีทะเบียนสมรสทางประเทศไทยก็ตาม ก็จริง ๆ แล้วการจดทะเบียนสมรส ของฝรั่งนี่คือรับรองว่าเราคือเมียภรรยาถูกต้องตามกฎหมายของเขา หรือไม่ก็แต่งจดทะเบียนสมรสแล้วก็สถานทูตรับรองต้องเอากระดาษนะไปให้สถานทูตรับรองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจดกันส่งๆเดชๆไป โดยที่ว่าสถานทูตเขาไม่ได้รับรอง ขั้นตอนมันมีน้องต้องถามรายละเอียดกับ เอเจนซี่ที่อยู่ประเทศไทยว่าเขาทำยังไงสำหรับคนที่จะจดทะเบียนสมรสกับฝรั่งที่ประเทศไทยว่าจะทำยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศแต่ละประเทศของเขา เอเจนซี่เขาจะแนะนำว่าควรจะทำอย่างไรอะไรประมาณนี้ อันเนี้ยอย่างเรื่องของน้องเนี่ยน้องอยากไปดูแลเขาน้องดูแลเขาอยู่เขาดูแลเขามาตั้งนานอยู่ประเทศไทย คือน้องก็ผูกพันกับเขา ผูกพันกับเขา น้องอยากจะไปดูแลเขา ตอนนี้เขาป่วยไม่ได้สติอยู่ที่ โรงพยาบาลที่ประเทศของเขา อยากจะไปดูแลในฐานะเมีย อยากเอาหลักฐานที่เคยอยู่กับเขาไปโชว์ที่สถานทูตว่าฉันคือเมียเขา หลักฐานอันนี้ใช้ไม่ได้ไม่ต้องไปให้เสียเวลา ไม่ต้องไปให้เสียเวลาทำใจเถอะ ถ้าเขาจากไปก็คือจากไป เพราะว่าถ้าเขารักเราจริงนะ ถ้าเขารักหนูจริง เขาจดทะเบียนสมรสกับหนูแล้ว ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย หนูก็จะมีสิทธิ์ได้เงินเกษียณของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือสิ่งที่เขามีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขามีอะนะ นี่เขาไม่ต้องการไงเขาไม่ต้องการความผูกมัดอะไร เขาต้องการแค่วันนี้ฉันอยู่กับเธอ ฉันจ่ายเงินเดือนให้เธอ แต่ในเมื่อฉันกลับไปแล้ว หรือว่าฉันป่วย หรือว่าฉันจากไปแล้ว เธอกับฉันก็จบกัน อันนี้เขากลับไปประเทศเขาแล้ว มันก็จบกันไงหนู มันก็เหมือนเราไปทำงานหมดสัญญานั่นแหละ เหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับเรา ตอนที่เขาไปใหม่ๆ ตอนที่เขากำลังจะไปรักษาตัวที่ประเทศของเขา น้องถามเขาว่า เธอ ฉันตามเธอไปด้วยได้ไหม เขาบอกว่าตามไปไม่ได้หรอก เพราะว่า เธอไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน เนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยน้องเข้าใจไหม การที่เราอยู่กับฝรั่งไม่ว่าอยู่5ปี10ปีหรือว่า20ปี ถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส เราก็เหมือนเราทำงานให้เขาอะ เมื่อเขาจากไปกลับประเทศเขาไป ไม่ว่าเขาจะไปรักษาตัวหรือว่าเขาอยู่ประเทศไทยไม่ได้แล้วรายได้ไม่พอ เงินที่เขามีมันไม่พอที่จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยอยากจะไปกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศเขา เราจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ว่าเราอยู่กับเขามา10ปี20ปี ตามเข้าไปในฐานะที่เป็นเมีย ไม่ใช่เมีย ไม่ใช่เมียค่ะ ไม่ใช่เมียหนูไม่ใช่เมีย ฉะนั้นอย่าไปทึกทักคิดเอาเอง กฎหมายต่างประเทศกับประเทศเราไม่เหมือนกัน ประเทศเราเนี่ยยังถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะหนูอยู่กันมา10ปี20ปีคนชาวบ้านรู้ทั่วว่าหนูคือเมีย แต่ฝรั่งเขาไม่ได้ถือว่าเป็นเมียนะ เขาไม่ได้ถือว่าเป็นเมียเขาไม่ได้ถือว่าเฮ้ย ที่อยู่5ปี6ปีอันนี้เมียนี่นาไม่ใช่เมียไม่ใช่เมีย เป็นแค่เพื่อน แค่เป็นแค่เพื่อนหญิงหรือเป็นแค่แฟนแล้ว เมื่อเขาจากไปเงินเดือนที่หนูเคยได้เขาก็ไม่ให้ก็จะให้ยังไงเล่ามันก็เหมือนสัญญาการทำงานน่ะมันหมดลงแล้วหนูก็ต้องหาที่ใหม่ถ้าถามพี่นะหนูมีความผูกพันกับเขา ตอนนี้เขากำลังจะจากไปเขาป่วยอยู่นะคะลูกเขาป่วยหนูอยากจะไปดูแลเขามันเป็นไปไม่ได้อย่างที่พี่บอกนั่นแหละหนูจะมาพี่จะมีวิธีไหนมีวิธีไหนมันก็ไม่ได้หรอกค่ะ มันก็ไม่ได้ฝรั่งมันเขากลับไปเขาไปอาศัยเขาทีแรกเลยนะน้องเขาเล่าให้ฟังเพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่าฝรั่งคนเนี้ยกลับไปประเทศของตัวเองเพื่อไปรักษาตัวต่อเพราะว่าป่วยหนัก เขาไม่ได้แจ้งนะคะว่าโรคอะไรก็คือป่วยหนักแล้วตอนนี้ก็ต้องไปรักษาตัวที่ประเทศของเขาเขาเดินทางไปบ้านเพื่อนเขา แล้วอยู่ได้ไม่นานประมาณแค่เดือน2เดือนเขาก็เข้าโรงพยาบาลและตั้งแต่นั้นจนถึงบัดนี้ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยเขาไม่ได้มีห้องของเขาเขาไม่ได้มีบ้านของเขาไม่ได้มีว่าอุ๊ยฉันมี บ้านที่อยู่นะอย่างงั้นอย่างงี้เขาไม่มีอะไรเลย เขาไม่มีอะไรเลยเขากลับไปรักษาตัวจริงๆ เขาไม่ได้หาห้องเพื่อไปพักไปอะไรคืออันเนี้ยคือเขาป่วยหนัก ตอนนี้เขาก็ไม่ได้รับรู้อะไรเพียงแต่เพื่อนเขาส่งข่าวมาบอกเฉยๆว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น ก็หนูก็ตัดใจนะถ้าถามพี่มันก็เหมือนสัญญาการจ้างงานตอนนี้มันก็จบลงแล้ว เราไม่ต้องคิดมาก เราก็ได้แต่ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานขอให้เขา อาการดีๆแล้วก็ สุขภาพแข็งแรง ซึ่งจริงๆแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าหมอเขา ไปต่างประเทศนะพี่จะบอกให้ถ้าเกิดไม่อาการหนักจริงเขาไม่ให้อยู่โรงพยาบาลหรอก เขาไม่ให้อยู่โรงพยาบาลหรอกอันนี้ก็คงจะอาการหนักจริงๆอะหนูก็ตัดใจเสียไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แต่งงานกับเราตั้งแต่ทีแรกเขาก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับเราตั้งแต่ทีแรกเขาอยากแค่คนได้แค่คนดูแล เงินสักก้อนหนึ่งเขาก็ยังไม่ให้หนูเลยเขาก็ให้แค่หนูเงินเดือนหนูเท่านั้นเอง ฉะนั้นหนูก็ ใช้เวลาอยู่กับเขาก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุด ระหว่างหนูกับเขาเท่านั้นเองก็ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องเครียดว่าจะหาวิธีที่จะไปหาเขาให้ได้หนูไปไม่ได้หรอกค่ะหนูไม่ต้องไปนะเชื่อพี่ มันสูญเปล่ากับการที่หนูมาดิ้นรนตรงเนี้ยตอนนี้หนูดิ้นรนจะหางานทำดีกว่าไหม เพราะว่าเหมือนกับสัญญาจ้างงานอันนั้นมันหมดลงแล้วตอนนี้หนูไม่มีรายได้อะไรเลยหนูไม่รู้จะทำยังไงดีไม่ต้องทำยังไงค่ะทำงานหางานทำ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูควรจะทำงานตั้งแต่ตอนที่อยู่กับเขานะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ไอ้สิ่งที่แน่นอนกับหนูเลยอะแล้วหนูอยู่กับเขาพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินเดือนที่เขาให้แค่เดือนละ10,000กว่าเนี่ยหนูได้10,000กว่า10,000กว่าหนูพอใจกับ10,000กว่าแล้วไม่ได้คิดเลยเหรอว่าถ้าเราคิดว่าเขาคือนายจ้างนายจ้างอายุขนาดนี้ถ้าเกิดนายจ้างเขาเลิกจ้างเราเราจะเอาเงินจากไหน เขาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนตั้งแต่ทีแรกแล้ว แต่เราอะไปหวังว่าเขาเป็นสิ่งแน่นอนกับเรา บางเรื่องอะเราอะคิดไปเองนะ ก็ทำใจเสีย หางานทำ ไม่ต้องคิดว่าจะไปหาเขา อย่างน้อยๆอย่างแรกเลยเงินหนูก็ไม่มี หนูจะไปหาเขายังไง เงินก็ไม่มี เงินจะไปทำวีซาอะไรก็ไม่มี ตัวเขาเองก็นอนอยู่โรงพยาบาล ตัดใจเสียนะ อย่าคิดมาก ไม่ต้องคิดจะไปหาเขาแล้ว หางานทำค่ะลูก หางานทำนะ พี่พูดได้เท่านี้เนาะ พี่ก็ไม่อยากให้หนูต้องเครียด ถึงหนูจะเครียดยังไงหนูก็ไปไม่ได้อยู่ดีค่ะ